สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Idealgroup Channel อย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ้วจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ เทรนด์นวัตกรรมมาแรงปี 2023 ค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อไปค่ะ สำหรับเทรนด์แรกเลยนะคะ เป็นเทคโนโลยีด้านพลังงานค่ะ โดยเปลี่ยนจากการใช้พลังงานปิโตรเลียมเป็นพลังงานหมุนเวียน เช่น ระบบกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์แบบเข้มข้น การเปลี่ยนพลังงานจากแหล่งความร้อนใต้พิภพ พลังงานชีวภาพ พลังงานไฟฟ้า และพลังงานไฮโดรเจนสีเขียว ซึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญต่อการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในอนาคตก็คือ ระบบสำรองพลังงานประสิทธิภาพสูง เช่นการสำรองไฟฟ้าสำหรับระบบโครงข่ายพลังงาน เทคโนโลยีสำรองไฟฟ้าแบบวัสดุลิเธียมไอออนขั้นสูง ระบบแบตเตอรี่ทางเลือกเป็นต้นค่ะ เทรนด์ที่ 2 นะคะ คือการฟื้นสร้างอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอากาศยาน แม้ว่าการเปิดประเทศหลังวิกฤตการณ์โควิด-19 ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่รูปแบบการเดินทางและท่องเที่ยวมีการปรับเปลี่ยนไป ผู้ประกอบการจึงต้องพัฒนาการท่องเที่ยวให้ตอบโจทย์ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ตั้งแต่การพัฒนารูปแบบการตลาด ที่ลดการพึ่งพิงนักท่องเที่ยวต่างชาติ การอำนวยความสะดวก และสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ การบริหารจัดการที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ การท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ชุมชน รวมถึงการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่อย่าง Workation หรือ Staycation 3. ผู้เล่นใหม่จากวงการเทคโนโลยีเชิงลึก การพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่จะช่วยแก้ไขปัญหาสำคัญของโลก จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อน ยากต่อการเลียนแบบ จึงสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันบนฐานของทรัพย์สินทางปัญญา สามารถผลักดันธุรกิจให้ขยาย สร้างตลาดใหม่ได้ในระดับนานาชาติ อีกทั้งยังได้รับความสนใจจากผู้ใช้หรือนักลงทุน ทั้งในกลุ่มเกษตร อาหาร อวกาศ เทคโนโลยีเสมือนจริง เซ็นเซอร์ และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ เนื่องจากเป็นผู้ที่สร้างความแตกต่างให้กับวงการเหล่านั้น ทั้งนี้พบว่าการระดมทุนของธุรกิจ Deep Tech เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี พ.ศ. 2565 จากเดิม
15,000 ล้านดอลลาร์ เป็น 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โดยกลุ่มตัวอย่างของนวัตกรรมเช่นผลิตภัณฑ์ของ Apple วัคซีนโควิด-19 รถไฟฟ้า เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต่างเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงพลังของ Deep Tech ที่อาจจะเป็นคลื่นลูกที่ 4 ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ได้ค่ะ 4. การกลับมาผงาดอีกครั้งของญี่ปุ่นด้วย Soft Power ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นในการใช้ Soft Power มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจตั้งแต่อดีต ซึ่งไม่ได้เป็นแค่การเติบโตของอุตสาหกรรม แต่ยังเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับประเทศในเวทีสากล เช่นการนำ Soft Power มากระตุ้น และใช้งานผ่านกิจกรรมโอลิมปิก 2020 โดยนำจุดเด่นของ Mass Culture หรือพวกหนังสือการ์ตูน อนิเมะ และเกม และตัวละครอย่างมาริโอ โปเกมอน หรือโดราเอมอน มาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารและเชื่อมโยงกับผู้คน ส่วนประเทศไทย ภาครัฐได้มีแนวทางการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้กรอบ 5F ได้แก่ Food Film Fashion Fighting และ Festival ค่ะ นวัตกรรมที่คาดว่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อน 5F ของไทยที่เห็นได้ชัดคือ NFT หรือ Non-Fungible Token นะคะ โดยเฉพาะในตลาดนักสะสมของหายาก และเป็นช่องทางสำหรับศิลปินและผู้ผลิตผลงานศิลป์หน้าใหม่ ทำให้ระบบนิเวศของผลงานสร้างสรรค์ไทย เติบโตและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เข้มแข็ง 5 นะคะ ปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์เนื้อหาจากข้อมูล โลกดิจิทัลได้ปฏิวัติภูมิทัศน์ สื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าถึงผู้คน และเปิดทางให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์หลายล้านคนเข้ามาสร้างพื้นที่ในเศรษฐกิจสื่อรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Creator Economy นะคะ โดยเฉพาะผู้สร้างที่เป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ปัจจุบันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่มนุษย์ได้ออกแบบ หรือสอนไว้ในการสร้างไอเดียและเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนในระดับปัจเจกมากขึ้น โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 56.5 เมื่อเทียบกับการใช้งาน AI ในด้านอื่น และสุดท้ายนะคะ 6 เข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีด้านอาหาร การเพิ่มขึ้นของประชากรโลก พฤติกรรมการบริโภคที่เน้นอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารที่มีกระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทำให้เทคโนโลยีชีวภาพมีส่วนสำคัญ ที่จะช่วยแก้ปัญหาทรัพยากรอาหารที่มีอยู่อย่างจำกัด เช่นเนื้อที่ทำจากพืช เนื้อสัตว์ที่เพาะในห้องแลบ อาหารจากเครื่องปริ้น3มิติ อาหารทางเลือกที่ปราศจากการปรุงแต่ง หรือผ่านการปรุงแต่งน้อย อาหารเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อาหารที่อัดแน่นด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยมีการคาดการณ์ว่าตลาดอาหารแห่งอนาคตของปี 2568 จะมีมูลค่าถึง
310,000 ล้านดอลลาร์
หรือขยายตัวเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 51 เมื่อเทียบกับปี 2563 ค่ะ ค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับ 6 เทรนด์นวัตกรรมมาแรงปี 2023 นี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ